สวัสดีครับ พบกับผม Okaruto-Kun พอดแคสต์ที่จะมาส่งคุณเข้านอนด้วยเรื่องชวนขนลุก และใน อี พี นี้ผมก็มีเรื่องเล่าแนว Creepypasta ที่เกี่ยวกับเกมมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน เรื่องราวของเกมที่ไม่เคยเสร็จสมบูรณ์ และเรื่องราวเบื้องหลังที่ยังคงทิ้งปริศนาชวนขนลุกต่างๆมากมาย เกมนี้มันคืออะไร ปริศนาที่ถูกทิ้งไว้มันคืออะไรกันแน่ และคุณอาจจะเป็นคนที่ไขปริศนานี้ได้ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับฟังเรื่องราวของเกมที่มีชื่อว่า Catastrophe Crow ย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โลกของเราได้รู้จักเครื่องเกมจากค่ายดังอย่าง Nintendo นั่นก็คือเครื่องเกมคอนโซลที่มีชื่อว่า Nintendo หกสิบสี่ หลังจากการเปิดตัวของเครื่องคอนโซลยุคใหม่ แน่นอนว่าบริษัทค่ายเกมต่างๆ ก็อยากจะมีส่วนร่วมในการที่มีเกมของตัวเองมาอยู่ในเครื่องคอนโซลนี้ และหลายๆบริษัทก็อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างเกม mario 64 ที่สร้างปรากฏการณ์แปลกใหม่ให้กับวงการเกมได้ และหนึ่งในบริษัทเกมที่ลงสู่สนาม Nintendo หกสิบสี่ ก็คือบริษัท Opus Interactive บริษัท Opus Interactive อยู่ภายใต้การนำของชายที่ชื่อ แมนเฟรด ลอเรนซ์ อดีตทหารเรือชาวเยอรมัน เขาแต่งงานและมีลูกด้วยกันอีกสองคน โดยภรรยาของเขามีชื่อว่ามาธา ลูกสาวคนโตชื่อทียา และลูกชายคนเล็กที่ชื่อนิวส์ ถึงแม้ว่าแมนเฟรดจะเป็นทหารมาก่อน แต่ประสบการณ์การออกแบบเกมของเขานั้นถือว่าน่าจับตาไม่แพ้กัน เขามีประสบการณ์การสร้างเกมมาตั้งแต่สมัยยุคเครื่องคอนโซลอย่าง Super Nintendo และเขาเคยพาบริษัทคว้ารางวัลใหญ่อย่าง Golden Joystick Award และรางวัล เอ ไอ เอ เอส Hall of Fame Award ส่วนผลงานเกมที่โด่งดังที่สุดของบริษัทของเขาก็คือเกมที่มีชื่อว่า Ocean Quest ในช่วงเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แมนเฟรด ลอเรนซ์ ได้แรงบันดาลใจในการสร้างเกมใหม่ขึ้นมา โดยมันมาจากภาพวาดของลูกสาวของเขาที่วาดรูปตัวการ์ตูนอีกา แมนเฟรดเลยตัดสินใจจะใช้ character ของลูกสาวที่เขาวาดขึ้นมานั้นมาเป็นตัวเอกของเกม และนั่นก็เป็นที่มาของโปรเจกต์เกมที่มีชื่อว่า Catastrophe Crow แมนเฟรดทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้อย่างจริงจังและมากกว่าเกมอื่นๆที่ผ่านมา เขาตัดสินใจทุ่มงบที่มีมากกว่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อขยายบริษัทของเขา ทั้งซื้อฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น ทั้งจ้างทีมงานนักออกแบบเกมมาเพิ่ม ซึ่งทางบริษัทได้ตั้งเป้าว่าเกมจะต้องพร้อมจัดจำหน่ายในช่วงก่อนคริสต์มาสของปี หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แม้ว่าจะอยู่ในช่วงพัฒนาเกม แต่ทางบริษัท Opus Interactive ได้เคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารเกม รวมถึงในงานเกมคอนต่างๆว่า เกมของเขานั้นมันคือเกมแห่งอนาคต เกมที่จะพาผู้เล่นสัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเจอในเกมไหนมาก่อน รวมถึงระบบการเล่นเกมที่ไม่ซ้ำแบบใคร ในช่วงใกล้ท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทางบริษัท Opus Interactive ได้ส่งตัว demo ให้กับนักรีวิวเกมบางคนได้ทดลองเล่นแล้วรีวิวเกมของพวกเขา มีนักรีวิวคนหนึ่งได้เคยออกมาพูดหลังจากเขาได้ลองเล่นตัว demo ว่า เขาเคยเล่นเกมมานับร้อยเกม แต่ไม่มีเกมไหนเลยที่ดีเท่ากับเกมนี้ แล้วมันดีกว่า mario 64 ด้วยซ้ำ ทุกอย่างมันดูเหมือนจะไปได้ดี ทั้งกระแสตอบรับที่ดี และจำนวนแฟนๆ ที่เฝ้ารอเกมนี้ออกวางจำหน่าย แต่แล้วสถานการณ์หลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ทางบริษัทออกมาประกาศเลื่อนวันจำหน่ายเกมจากปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นช่วงต้นปี สองพัน แต่เมื่อถึงช่วงปี สองพัน ทางบริษัทก็ประกาศเลื่อนวันจำหน่ายไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีข่าวด้านลบออกมาจากทางบริษัทและตัวแมนเฟรด อดีตทีมงานบริษัท Opus Interactive หลายคนต่างออกมายืนยันว่า พวกเขาลาออกจากบริษัทนี้แล้ว เนื่องจากความเครียดของงาน และนับวันตัวแมนเฟรดก็เริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเริ่มจริงจังกับงานจนเกินขอบเขต และเขาก็สั่งให้พนักงานทำอะไรหลายๆอย่างที่มันดูผิดปกติ และก็มีข่าวลือมาอีกว่าตัวแมนเฟรดนั้นหมกมุ่นกับการสร้างเกมอย่างหนัก จนไม่ยอมกลับบ้านติดต่อกันหลายเดือน อดีตพนักงานบางคนเล่าว่าเขาเคยลอง test ตัวเกม แล้วก็เจอกับอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแผนที่แมนเฟรดวางไว้แต่แรก ในปี สองพันหนึ่ง ได้มีอดีตพนักงานบริษัทออกมาโพสต์ในโลกออนไลน์เล่าเรื่องราวภายในบริษัท เขาเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาได้เข้าไปคุยกับแมนเฟรดลอเรนซ์ตรงๆว่าทำไมถึงไม่ยอมปล่อยเกมออกมาจำหน่ายสักที และขอร้องให้เขานึกถึงใจของผู้เล่นคนอื่นๆที่กำลังรอเกมนี้บ้าง แต่แมนเฟรดกลับตะคอกกลับมาสั้นๆว่าผู้เล่นได้ตายไปหมดแล้ว และหลังจากนั้นไม่นาน รายจ่ายของบริษัทก็เพิ่มขึ้นอย่างหนัก จนทำให้ทางบริษัทไม่มีแม้แต่เงินจะจ่ายค่าแรงพนักงาน และในเวลาเพียงไม่นาน พนักงานทุกคนก็ลาออกจากบริษัท เหลือเพียงแมนเฟรดคนเดียวที่ยังคงล็อกตัวเองอยู่ในบริษัท และตั้งใจในการสร้างเกมของเขาเพียงตัวคนเดียว ใกล้สิ้นปี สองพันหนึ่ง ทางธนาคารได้เดินทางมาที่บริษัท Opus Interactive เพื่อทวงหนี้สินที่แมนเฟรดค้างชำระอยู่ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มหาศาล แต่เมื่อพวกเขามาถึงก็ต้องถึงกับแปลกใจ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และฮาร์ดแวร์ทั้งหมดภายในบริษัทหายไปอย่างไร้ร่องรอย รวมถึงตัวแมนเฟรดเองก็เช่นกัน เมื่อทางเจ้าหน้าที่ลองไปสืบที่บ้านของครอบครัวลอเรนซ์ พวกเขาก็ต้องยิ่งแปลกใจ เพราะบ้านนั้นไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียว แล้วพวกเขาก็เพิ่งรู้ว่าภรรยาของแมนเฟรดได้ย้ายออกนอกประเทศไปแล้วนานกว่า หก เดือน และภายในบ้านก็ไม่มีสิ่งของหรือเครื่องใช้อยู่แม้แต่ชิ้นเดียว แม้แต่รถส่วนตัวหรือเรือยนต์ของแมนเฟรดเองก็เช่นกัน ผ่านไปสองวันหลังการหายตัวไปอย่างลึกลับของครอบครัวลอเรนซ์ ก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้ง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประกาศว่าพวกเขาเจอเรือของแมนเฟรดลอยอยู่ที่บริเวณหาดคักส์แฮเวน จากการสำรวจภายในเรือ พวกเขาไม่เจอร่างของใครอยู่ในเรือ ไม่มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของบริษัท มีแต่เพียงกองเสื้อจำนวนมากภายในเรือ และโน้ตสั้นๆ ที่เขียนด้วยลายมือว่า ถึงมาท่า คุณพูดถูกเสมอ จนถึงวาระสุดท้าย มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ที่เราจะอ่านความคิดจากหัวคนอื่นๆ เพื่อจะเข้าใจพฤติกรรมของเขา เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องมาทำร้ายกันและกัน พวกเราต่างก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าถูก แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราก็ยังคงโยนโทษใส่กัน คุณแค่เอาของของผมไป และผมก็เอาของของคุณมา ดังนั้นโลกของเราถึงยังได้เปิดกว้าง เส้นทางของผมมันได้ถูกเซตไว้แล้ว และในที่สุดผมก็ได้กลับบ้าน จาก เอ็ม และหลังจากนั้นเรื่องราวของเกมที่ไม่เคยได้ออกจำหน่ายอย่าง Catastrophe Crow ก็จบลง พร้อมกับการหายสาบสูญไปของแมนเฟรด ลอเรนซ์ และครอบครัวของเขา ไม่มีใครรู้ว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดของบริษัท Opus Interactive หายไปไหน หลายคนเชื่อว่าแมนเฟรด ลอเรนซ์ น่าจะจบชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงน้ำ พร้อมกับอุปกรณ์คอมและฮาร์ดแวร์ของเขา หลายๆคนคิดแบบนั้นจนกระทั่ง วันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ ได้มี YouTube Channel ที่ใช้ชื่อว่า Adam Butcher ได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาว สิบสาม นาที และในวิดีโอของเขาก็ได้โชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาได้ซื้อตลับเกม Catastrophe Crow จากเว็บ eBay ซึ่งเขาประกาศว่ามันคือเกมที่หลายคนเชื่อว่าหายสาบสูญไปแล้ว แต่มีใครบางคนบังเอิญเจอเกมนี้และประกาศลงขายใน eBay และภายในวิดีโอของเขาก็ได้มีการโชว์ gameplay ของเกมนี้ให้กับทุกคนได้ดู ในช่วงเริ่มเกม ทุกอย่างดูปกติดี กราฟิกภายในเกมทั้งหมดเป็นรูปแบบ ทรี ดี ในสมัยของยุค Nintendo หกสิบสี่ โดยผู้เล่นรับบทเล่นเป็นอีกาเด็กตัวหนึ่ง ช่วงเริ่มต้นเกม ตัวเอกของเรื่องก็จะมาโผล่ที่หน้าตึกที่ลักษณะคล้ายตึกบริษัทบางอย่าง ช่วงที่เกมเล่นไปเรื่อยๆนั้น เราจะเห็นได้ว่าหลายๆจุดในเกมเหมือนยังออกแบบไม่เสร็จสมบูรณ์ เพลงภายในเกมก็จะมีขาดขาดหายหายๆบ้าง แต่เมื่อเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ความแปลกประหลาดของเกมก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาจากกลิชหรือบั๊กของเกม ความแปลกเริ่มต้นขึ้นเมื่อมาถึงฉากที่ตัวเอกของเรื่องเจอกับอีกาอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกำลังทำงานกับคอมพิวเตอร์อยู่ ซึ่งอีกาตัวนี้มีลักษณะเหมือนเป็นอีกาผู้ใหญ่ ใส่แว่น แล้วอีกาตัวนั้นก็พูดตอบโต้กลับมาด้วยภาษาที่ดูผิดปกติ หลังจากนั้นเกมก็จะเหมือน error หน้าจอค้างและเผยภาพบ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่เกมจะกลับมาปกติ และตัวละครของเราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้น เมื่อเดินมาเรื่อยๆ ข้างทางก็จะเห็นร่างคล้ายหุ่นไล่กาตั้งอยู่ เมื่อตัวละครเดินไปใกล้ๆ ร่างนั้นก็จะหายไป และภาพก็จะตัดมาให้เห็นภาพของอีกาผู้ใหญ่ที่กำลังเดินไปทำงานที่ตึก ฉากต่อมาเป็นฉากที่ตัวละครเอกเดินตามอีกาผู้ใหญ่ในออฟฟิศ แล้วก็ได้เจอกับห้องลับห้องหนึ่ง ภายในห้องนี้มืดสนิท และเราจะได้เห็นอีกาผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่บนเรือไม้ คอของอีกาตัวนั้นมีเชือกผูกอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ ก่อนที่เขาจะกระโดดหายลึกลงไปในความมืด ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกับการกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย และเมื่อตัวละครของเรื่องกระโดดตามไป เราก็จะมาโผล่ที่เกาะแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะได้พบกับอีกาผู้ใหญ่ตัวเดิมอีกครั้ง ที่เหมือนทำท่ายืนร้องไห้อยู่หน้าหลุมศพ โดยที่ป้ายหลุมศพนั้นจะเขียนคำว่าโคร และหลังจากนั้นเพียงไม่นาน เมื่อตัวละครเดินออกจากบริเวณนั้น ก็จะปรากฏฉากของตัวละครที่กลิ้งตกบันได พร้อมกับเสียงภายในเกมที่ดังแหลมขึ้นมา และหลังจากนั้นก็จะมีภาพของตัวละครหน้าตาแปลกๆ สองตัวพุ่งตรงเข้ามา แล้วหน้าจอก็ดับไป จากนั้นภาพก็ตัดมาที่อีกาผู้ใหญ่ และกลายเป็นว่าผู้เล่นได้บังคับตัวละครอีกาผู้ใหญ่แทน โดยผู้เล่นจะถูกส่งกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเกมอีกรอบ แต่คราวนี้รอบตัวจะไม่ได้เป็นภาพที่สดใสอีกแล้ว มีแต่ภาพที่เหมือนโลกที่มีแต่กลิช ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำ เพลงภายในเกมเริ่มเล่นวนลูปซ้ำแต่ท่อนเดิม แต่คราวนี้ด้านหลังของผู้เล่นจะมีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งปรากฏขึ้นมา หลังจากเดินเข้ามาในบ้าน เกมก็จะเผยภาพของอีกาผู้ใหญ่ที่เดินเข้ามาในบ้านด้วยแววตาที่ดูเศร้าหมอง และหลังจากอีกาผู้ใหญ่เดินขึ้นบันไดและเข้ามาในห้องที่ชั้นสอง เกมก็ค่อยๆเผยภาพถัดไป มันคือภาพของอีกาผู้ใหญ่ค่อยๆเดินเข้ามาในห้อง และภายในห้องมีร่างของอีกาไร้หัวนอนอยู่บนเตียง โดยเหมือนมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ใกล้ๆ ก่อนที่ภาพในเกมจะเผยร่างของตัวละครลึกลับที่โผล่มาจากความมืด และดึงร่างของอีกาไร้หัวหายเข้าไปในความมืด และวิดีโอของแอดัม บุชเชอร์ก็ถูกตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ หลังจากวิดีโอของอดัม บุชเชอร์ได้ถูกเผยแพร่ ก็ได้มีชาวเน็ตบางคนได้ประกาศว่าเขาเจอลิงก์ดาวน์โหลดเกม Catastrophe Crow และก็มีเกมเมอร์หลายคนที่ลองโหลดเกมนี้มาเล่น และพวกเขาก็ประกาศเช่นกันว่าเกมนี้อาจมีกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาทั้งหมดของเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ได้ ซึ่งใครที่สนใจเรื่องราวของเกมนี้ แล้วอยากจะลองเล่นดูด้วยตัวเอง ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ในช่อง description นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมได้ลองดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นแล้วในเครื่อง พี ซี ขอยืนยันว่าลิงก์นี้ปลอดภัยและไม่มีไวรัสแน่นอน ใครที่ได้ลองเล่นเกมนี้แล้ว และเจอคำตอบอะไรบ้าง ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ของเราครับ และตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีครับ